สมาชิกครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงครับกระป๋องแก๊สนะครับกระป๋องแก๊สทั้งกระป๋องแก๊สขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ขนาดเล็กแล้วก็ แก๊สย่อยนะครับทุกคนสมาชิกครับมีเพื่อนสมาชิกถามมานะครับว่านะครับความดันของแก๊สนะครับมันมี แต่ละ ตัวนะครับทั้งกระป๋องแก๊สใหญ่กระป๋องแก๊สเล็กกระป๋องแก๊สย่อยนะครับมันมีความดันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างกันยังไงนะครับและมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องความดันแก๊สแต่ละขนาดไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับเพื่อนๆครับก็ตามหัวคลิปที่ผมจั่วไปนะครับว่า น้องๆสมาชิกครับถามผมมานะครับเกี่ยวกับ กระป๋องแก๊สนะครับแรงดันแก๊สนะครับทำไมกระป๋องแก๊สเล็กกับกระป๋องแก๊สใหญ่นะครับพอมาใช้แล้วมันใช้ไม่ได้ มันเป็นยังไงวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับน้องๆก็ จะมีอยู่ลักษณะนี้นะครับก็มันจะมีกระป๋องเล็กกับกระป๋องใหญ่นะครับแล้วก็บางท่านที่ก็ทำอยู่ที่จะเป็นกระป๋องแก๊สย่อยนะครับอันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งแต่วันนี้ผมมาพูดถึงกระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กก่อนแล้วกันนะครับน้องๆถามมานะครับกระป๋องเล็กนะครับที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันขนาดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในกล่องแล้วกันนะครับคงจะมองเห็นในกล่องครับในกล่องก็จะเขียนอยู่ที่50 กรัมครับรวมกล่องรวมกระป๋องนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อแก๊สจริงๆมันอยู่ที่30 กรัมนะครับผมนี้ครับก็ตามนี้นะครับก็หลายท่านก็รู้แล้วแต่ก็น้องๆไม่รู้เลยถามมาผมก็เอาคำตอบมาตอบแล้วกันนะครับมันอยู่ที่ รวมกระป๋องก็50 กรัมเนื้อแก๊สก็อยู่ที่30 กรัมคือเป็นแก๊สกระป๋องเล็กนะครับก็ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆครับ แล้วทีนี้น้องถามมานะครับสมาชิกถามมาในไลน์นะครับ ใช้กระป๋องเล็กอยู่แล้วนะครับแต่กระป๋องเล็กมันหมดนะครับน้องก็เอากระป๋องใหญ่มาเปลี่ยนนะครับแล้วทำไมมันยิงไม่ติดนะครับผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับน้องที่ถามมานะครับ ที่ทักมานะครับกระป๋องใหญ่กับกระป๋องเล็กครับแรงดันมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเราใช้กระป๋องเล็กแล้วเราก็ต้องใช้กระป๋องเล็กนะครับห้ามเอากระป๋องใหญ่มาเปลี่ยนเพราะกระป๋องใหญ่มันแรงดันมันเยอะนะครับและทีนี้พอแรงดันเยอะแล้วนะครับทำให้การดึงอากาศนะครับแก๊สมันจะพุ่งออกเยอะนะครับทำให้ แก๊สมันดึงอากาศไม่หมดนะครับผสมกับอากาศไม่ได้นะครับเพราะว่าแก๊สมันออกเยอะนะครับอากาศมันเข้าน้อยเลยทำให้มันจุด spark มันไม่ติดนะครับเราต้องใช้กระป๋องเล็กนะครับ วิธีการเติมนะครับผมบอกกันแล้วกันนะครับหลายท่านไม่เป็นนะครับเพราะใช้กระป๋องเล็กอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้พอกระป๋องเล็กมันหมดนะครับเติมจากกระป๋องใหญ่ลงกระป๋องเล็กยังไงก็ไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับผู้ชมครับก็หลายท่านที่ พอกระป๋องเล็กหมดนะครับก็จะใช้ <coughs> กระป๋องใหญ่มาเติมครับมันก็ใช้ไม่ได้ครับมันก็ไม่ติดนะครับก็ พยายามไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับที่ว่าใช้กระป๋องใหญ่มาเติมกระป๋องเล็กนะครับก็จะเป็นลักษณะ ตามคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วก็ย้อนดูในปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้น้องถามมานะครับว่าทำไมครับ แก๊สกระป๋องที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ใช้ไปนะครับถ้าเราครั้งแรกเราฉีดแค่2ครั้งนะครับแล้วพอทำไมใช้ไปนานๆครับ2ครั้งแล้วทำไมความแรงมันลดลงฉีด2ครั้งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าทำไมความแรงมันลดลงเราต้องฉีด3ครั้งถึงจะความแรงเท่าเดิมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า พอเราใช้ไปนานๆครับแก๊สมันจะเริ่มหมดนะครับนะความดันแก๊สมันจะลดลงนะครับนะถ้าเราฉีด2ครั้งเหมือนกันนะครับนะ ฉีด2ครั้งไปเรื่อยๆครับความดันมันต้อง ลดลงครับความแรงมันก็ลดลงครับนะเราต้องมาฉีด3ครั้งหรือ4ครั้งนะครับนะพอแก๊สมันจะเริ่มหมดครับแต่ที่ว่าเราฉีด2ครั้งแล้ว ประมาณ3ครั้งหรือ4ครั้งครับลากยาวๆถึงจะติดนะครับเพราะว่าความแรงดันของมันจะ ลดน้อยลงนะครับเพื่อนๆครับถ้ามันเกิดว่าลดน้อยลงแล้วเพื่อนๆสมาชิกก็ต้องเปลี่ยนกระป๋องใหม่นะครับถ้าเราคิดว่าเราฉีด2ครั้งแล้ว พอครั้งต่อไปมันก็จะหมดเราไปฉีด4ครั้งนะครับนะก็แสดงว่าความดันของแก๊สมันลดลงเราต้องเติมแก๊สเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็หรือว่าท่านที่ไม่เติมก็เปลี่ยนกระป๋องใหม่ก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่ผมแนะนำให้ใช้ซื้อกระป๋องใหญ่มาเติมกระป๋องเล็กมันจะง่ายกว่ามันจะไม่สิ้นเปลืองนะครับเพื่อนๆครับก็กระป๋องใหญ่ก็อยู่ที่50 บาทนะครับตัวนี้ผมซื้อมา50 บาทนะครับก็ถ้าไปใน <coughs> ห้างสรรพสินค้าก็จะถูกหน่อยครับมันจะอยู่ที่3กระป๋อง100 3กระป๋องตกอยู่ที่120 บาทนะครับนั่นก็จะถูกขึ้นมาหน่อยครับแต่วันนี้ผมไปซื้อในร้านการเกษตรครับร้านแก๊สมันก็จะแพงหน่อยครับมันตกอยู่ที่กระป๋องละ50 บาทครับเอามาเติมกระป๋องเล็กนะครับก็จะประหยัดมากกว่านะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้ <coughs> กระป๋องเล็กนะครับเพื่อนๆครับผมเคยเจอมาบ่อยเหมือนกันนะครับ ผมไปซื้อยกแพ็คมานะครับแพ็คหนึ่งก็อยู่ที่12กระป๋องนะครับ ก็แล้วทีนี้บางกระป๋องครับแก๊สไม่มีนะครับเพื่อนๆครับเพราะสาเหตุอะไรครับเพราะสาเหตุว่ามันอยู่ที่ร้านนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอยู่ที่ร้านที่ขายเราด้วยครับบางร้านก็เก็บไว้นานนะครับแต่ทีนี้นะครับเกิดจากการจัดเก็บไม่ดีนะครับทำให้ วางที่ร้อนบ้างนะครับที่ แล้วก็ที่เย็นบ้างก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ร้อนแล้วครับมันจะมีผลต่อวาล์วนะครับร้อนนานๆครับวาล์วตรงนี้มันจะสึกครับทำให้แก๊สนะครับมันซึมออกมาจากจุกวาล์วตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับก็มันจะมีปัญหาแต่ว่านะครับถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วนะครับมันก็มีการสึกเสียหายเหมือนกันตรงวาล์วตรงนี้นะครับทำให้การ เก็บแก๊สไม่อยู่นะครับบางทีก็เวลาเรากดฉีดแก๊สแล้วครับแก๊สมันออกน้อยแสดงว่าวาล์วตรงนี้มันเสียครับท่านก็ต้องเปลี่ยนกระป๋องใหม่ถ้าใช้ไปหลายๆครั้งนะครับนะก็คงจะเข้าใจนะครับนะก็ อย่างที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับถ้าเป็นกระป๋องเล็กอย่างนี้นะครับพอหมดแล้วเติมหมดแล้วเติมก็ใช้ได้หลายเดือนนะครับเพื่อนๆจริงๆครับ ก็อยู่ที่ ลักษณะการใช้งานของเราครับเวลาเราใช้เวลาเรากดนะครับก็พยายามอย่ากดแรงนะครับถ้ากดแรงเยอะเกินไปทำให้วาล์วตรงนี้มันเสียหายนะครับเกิดการเสียหายได้นะครับเพื่อนๆครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับน้องๆสมาชิกครับถ้าใช้กระป๋องเล็กแล้วก็พยายามใช้กระป๋องเล็กครับห้ามไปใช้กระป๋องใหญ่นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าแรงดันแก๊สมันไม่เท่ากันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราใช้กระป๋องเล็กแล้วเปลี่ยนไปใช้กระป๋องใหญ่ครับทีนี้นะครับเราต้องไปเปลี่ยนเข็มใหม่รูจูนอากาศใหม่นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าแรงดันแก๊สกระป๋องใหญ่มันจะเยอะกว่าทำให้การจุด spark มันไม่ติดนะครับเพราะแก๊สมันจะพุ่ง เข้ามากกว่าอากาศนะครับเราต้องใช้กระป๋องเล็กดีที่สุดเราใช้กระป๋องเล็กแล้วเราก็ต้องใช้กระป๋องเล็กนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็คลิปนี้ผมมาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกครับที่น้องๆถามมานะครับอยากจะรู้ว่า ความดันแก๊สนะครับระหว่างกระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กนะครับใช้แทนกันหรือเปล่าเป็นยังไงวันนี้ผมมีข้อดีข้อเสียผมมีข้อมูลเปรียบเทียบให้กับน้องๆสมาชิกได้ดูแล้วครับว่ากระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆครับวันเสาร์นี้นะครับวันนี้วันที่4เดือน7นะครับวันเสาร์นี้ก็วันที่ <coughs> 6นะครับเดี๋ยวผมจะมีรางวัลแจกให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับก็จะมาได้ลุ้นรางวัลชิงตอบคำถามลุ้นรางวัลกันนะครับไปดูแล้วกันว่ารางวัลจะมีอะไรบ้างนะครับคลิปนี้มีประโยชน์เกี่ยวกับแก๊สนะครับ10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe อย่างที่ผมว่านะครับจะได้ร่วมสนุกชิงรางวัลกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ